ไฮบริดใบกลมจันเงินหน้าเทานะคะ ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ตัวนี้รหัส FH6 นะคะเมโลเพอร์คอลเลกชันนะคะ ก็คือเสน่ห์จันทร์มุกเมโลค่ะ FH6 ค่ะ
เนาะเข้าสีอมส้มอย่างนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะพี่เก้ สวยมากต้นนี้พี่เก้จะทำอะไรเอ่ย มันใหญ่มากๆเลยนะ
ก็คือเขาเป็นแม่แล้วเนาะจริงๆก็ด้วยวัสดุที่เขาเสื่อมนานแล้ววันนี้จะมาทำจำนวนซะหน่อยเนาะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเนาะว่าต้นนี้เราจะทำยังไงกันดีถ้าเป็นพี่ๆจะทำยังไงกันครับเนาะ สำหรับผมนะวันนี้จริงๆวัตถุประสงค์ผมต้องการจะได้จำนวนที่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็จริงๆต้นเนี้ยผมเหลือต้นที่สวยๆน้อยแล้วอยากจะตั้งแม่ด้วยแล้วก็
อืม
เพื่อที่จะให้ไม้โตเร็วผมก็อยากจะได้ไม้หน่อด้วยวันนี้ก็เลยจะมาทำการ ยกยอดนั่นแหละแล้วก็หั่นชิ้นตาเนาะโดยลักษณะที่ว่าวันนี้เราจะไม่รื้อหมด เพราะว่า
อ่า
ตัวเนี้ยตอเนี่ยยังมีจุกตูดเขาเรียกจุกตูดตรงข้างล่างเนี่ยครับที่ค่อนข้างเยอะเลยแล้วเป็นไม้ที่เกิดตั้งแต่หน่อเล็กๆ
อือฮึ
เขาจะมีจุกเล็กๆอยู่ค่อนข้างมีตาซ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการที่เราจะได้จำนวนจากตอโดยที่เราใช้ชิ้นเล็กๆที่ปลายแหลมๆเนี่ย ถ้าเราไปหั่นชิ้นตาเนี่ยโอกาสที่เราจะได้จำนวนมันก็ค่อนข้างจะน้อยเนาะบางทีเขาก็อาจจะชำแล้วผุแล้วอะไรได้ง่ายผมก็เลยจะทำการยกยอดเพื่อเหลือ จุกตรงปลายเนี่ยไว้กับตอเลยเนาะให้ได้ ไม่ต้องเยอะหรอกนิดเดียวเนาะเขาจะมีตาซ่อนอยู่
อ่า
โอเคผมทำเลยตรงนี้ ตัดเลยนะครับ โอเค จุกตรงปลายเนี่ยนิดเดียวนะครับเห็นไหม ตอนนี้ด้วยความที่เขาเป็นไม้เง่ายาวทรงสูงไม่ได้มีล่าอากาศเพราะฉะนั้นการหั่นเนี่ย ก็คงจะต้องหั่นแบบ ตัดยอดแม่ไปเลยนะครับโดยที่เราไม่สามารถเอายอดแม่ไปชำลงวัสดุปลูกจริงได้เลย
อื ม สวยมากค่ะต้นนี้
ใบล่างนี้ก็จะไม่มีประโยชน์ละตอนนี้ก็คือเราก็ควรจะต้องตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งเพื่อจะเก็บจำนวนตาให้ได้มากที่สุดเนาะ วันนี้เราจะว่ากันเรื่องจำนวนแล้ว แล้วก็ตัวทำให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเนาะ โอเคเห็นไหมครับตอนนี้เราจะชำยอดด้วยน้ำ มีราก ชำทรายไม่มีรากชำน้ำเนาะ
อืม
ตามคอนเซปต์เดิมของที่สวนเนาะเพราะว่าถ้าเวลาเราชำน้ำเนี่ยเวลาไม่มีรากเขาจะฟื้นตัวได้เร็วกว่าแล้วให้รากได้เร็วกว่าทำทรายนะครับหรือจะชำทรายได้ไหมถามว่าได้ไหมได้แต่ไม้จะโทรมแล้วให้การฟื้นตัวจะช้ากว่าโอเคตอนนี้ส่วนตอเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องทำอะไรเราเอาไป เลี้ยงในสถานที่ปกติได้เลยแต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้ควรจะเขาเรียกงดการให้น้ำในช่วงแรกๆคือให้ต้องให้บางๆนะให้น้อยๆไม่ควรลดตามปกติเนาะหรือตากฝนอะไรพวกนี้เขายังไม่สามารถคายน้ำได้ด้วยความที่รากเขามหาศาลเนี่ยเขาอาจจะเกิดสภาวะทิ้งรากแล้วเน่าเข้าเง่าเข้าต่อได้ง่ายเนาะ โอเคอันเนี้ยไปวางในที่ควบคุมน้ำหรือความชื้นได้เลย
แล้วพี่เก้จะเฉือนครึ่งอะไรยังไงไหมคะ
จริงๆอันนี้จะไม่เฉือนนะครับผมหรือจะเฉือนถามว่าใครจะเฉือนก็ได้เนาะ
อ่า ผ่าแบ่งครึ่งไปเลย
ผ่าแบ่งครึ่งก็ได้แต่ตอนนี้คืออยากให้เขาโตเร็วแล้วก็ได้หน่อที่ค่อนข้างสมบูรณ์ก่อนเดี๋ยวเราจะไล่คัดหน่อเพื่อตัดตั้งแม่เลยอันนี้เราจะไม่ได้ทำจำนวน
อ๋อโอเคโอเค
โอเค ต่อไปก็คือการหั่น ส่วนเง่าส่วนเนี้ยจะหั่นทำจำนวนชิ้นตาได้แต่เราจะยกยอดออกก่อนเนาะ
อื
ส่วนที่เราจะชำยอดเนี่ยเวลาหั่นถ้าจะไม่ให้ล้มยอดเนี่ยเราเก็บใบนี้ไว้เราหั่นใต้กาบใบตรงนี้
ม
จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดที่เราหั่นได้ที่จะเก็บ ใบสุดท้ายนี้ไว้ได้เนาะ โดยที่ไม่ล้มยอดเนาะยังไงก็จะไม่ล้มยอดทำให้ยอดนี้เสียหายไปนะครับถ้าเราหั่นใต้กาบใบนะครับ โอเคอันนี้ปึ๊บโอเคไปละ นี่จับให้ เดี๋ยวเราจะไปชำน้ำเรามีแก้วน้ำไหมครับ มีแก้วน้ำโอเค อันนี้เป็นลักษณะแก้วที่ผมใช้ชำเนาะจริงๆใครจะใส่ทรายลงไปก่อนเพื่อลองถ่วงน้ำหนักก็ได้ครับหลังจากที่เราได้ยอดมาแล้วเนาะเราจะชำน้ำนะครับแต่ที่เห็นใส่ทรายเนี่ย เราไม่ได้ว่าเรียกว่าชำทรายนะจริงๆเราเป็นการชำน้ำแต่เราใช้ทรายในการถ่วงน้ำหนักตัวแก้วเพื่อที่จะไม่ให้แก้วเนี่ยล้มง่ายเพราะว่าด้วยความที่ยอดเขาค่อนข้างสูงใหญ่เนาะโอเค เมื่อไรที่เราใส่น้ำลงไปแล้วเห็นไหมครับเราชำน้ำอ่ะเราจะไม่ผมจะที่สวนเนี่ยจะไม่ได้ชำให้ตัว เขาเรียกน้ำท่วมกะถึงกาบใบอย่างนี้จะใช้ลักษณะของการแตะที่ผิวน้ำแล้วก็คุมระดับน้ำให้เหนือทรายสักครึ่งเซนพอ เราจะเจาะรูที่เหนือทรายสักครึ่งเซนนะครับ เหนือทรายที่เราทำระดับไว้เนาะสักครึ่งเซนเพื่อที่จะเอาไว้เทิร์นน้ำออก หรือเราจะใช้สปริงเวลาใครที่รดด้วยสปริงเกอร์อยู่แล้วเอาไปวางไว้สปริงเกอร์ที่ไหลรดไปเนี่ยมันก็จะ turn น้ำออกโดยอัตโนมัติเนาะอย่าง สัก 2-3 วันทีก็ได้เราก็จะมา turn น้ำออกแบบนี้คือใส่น้ำไล่น้ำเก่าออกเนาะแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไป ในระหว่างนี้สามารถหยอดในส่วนของ น้ำยาเร่งรากเข้าไปได้เล็กน้อยเนาะ
อื ม
เพื่อที่จะทำให้เขาเกิดรากได้ดีขึ้น
ใส่น้ำยาเร่งรากได้
พวก B1 อะไรพวกนี้ครับถ้ามีเนาะเหมือนเราผสมฉีดแล้วเราก็สามารถฉีดลงไปได้บางๆเล็กน้อยนะครับ หรือใครจะแช่ก่อนก็ได้การเสียบค้ำนี่ก็จะใช้เหมือนค้ำเหมือนปกติเวลาเราปลูกไม้เลยทำให้เขาอยู่ทรงและทรายก็จะเป็นตัวช่วยประคอง ไม่ให้เขาล้มเนาะ
อืมอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วเราก็ไปวางเลี้ยงในที่
จริงๆเสร็จแล้ว ใช่
เราปลูกเลี้ยงได้ตามปกติเลยไม่อบนะคะแล้วก็พี่เก้สรุปให้หน่อยค่ะกระบวนการนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ครับผม กระบวนการนี้ก็คือเดี๋ยวก็จะเป็นการเนี่ยครับยกยอดเนาะเพื่อที่อันนี้เหตุผลที่ผมทำแบบนี้
อันนี้หนึ่งส่วนแล้ว
ใช่เพื่อที่จะต้องการได้หน่อสวยๆใช่
ที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรง
ถ้าเขียวหรือเผือกเขาก็จะกดออกเพื่อให้เขาเกิดใหม่เนาะอันนี้นะครับโอเคและส่วนนี้ยอดเราก็จะชำน้ำเพื่อที่เป็นต้นแม่ต่อไปเพราะยอดนี้เขายังสวยอยู่
ส่วนอันนี้ โอเค
เขามีโอกาสเป็นต้นแม่ที่สวยต่อได้อีก
และอันนี้ก็คือนำไปหั่นปกติเลยใครจะอบ
หั่นชิ้นตาตามปกติ
ใช้สแฟกน้ำหรืออบอะไรก็แล้วแต่หรือจะชำทรายไม่อบอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ตามสะดวกเลยนะคะโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับ ตามสะดวกใช่ครับที่สวนก็จะเลือกใช้วิธีการทำทรายเนาะ
นี่ค่ะใครสะดวกเลือกแบบไหนอะไรยังไงก็หยิบจับเอาไปเป็นความรู้ได้นะคะแล้วก็ไปทำได้จ้า
ใช่ครับ ผ่ากลางตาก็ได้นะ
เอาหั่นครึ่งด้วยหั่นครึ่งด้วย